สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชค วันนี้พามาพบกับแนวทางของลาวสตาร์ ปกติแล้ว VIP ประจำวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆต้องการอยากจะเข้าร่วมกลุ่มเพื่อรับแนวทางเลขลาวสตาร์ฟันตัวเดียวเน้นๆนะครับและแนวทางที่ไม่ได้วางในช่อง YouTube ให้แอดไลน์ไปขอรายละเอียดการเข้ากลุ่มได้ตาม ID ไลน์นี้นะครับ ผลของวันที่ 13 ปกติออก 00223 บ่ายออก 01804 ครับ ให้เมื่อวานนี้นะครับ ให้ 9 กับ 8 นะครับกับ 8 มารอบ VIP นะครับ เจาะ 18 ไม่มีนะครับก็มีแค่สายรูดนะครับ18 ตรงนี้นะครับ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับ วันนี้นะครับ เด่นนะครับ 5 และ 4 ครับ เจาะ2ตัว 54 57 50 53 44 47 40 43 เน้นนะครับ 40 กับ 57 ครับ เจาะ3ตัว 640 157 853 244 ครับ ID Line เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็ตามข้างล่างนี้นะครับ สรุปลาวสตาร์วันที่ 14 นะครับเด่น 5 และ 4 ครับ เน้น2ตัว 4057 3ตัวเม็ดเดียวนะครับ 157 ฮะ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ